สวัสดีครับ ช่วงแรกของรายการคนวงใน วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปคลุกวงใน ทีมฟุตบอลเล็กๆ ทีมหนึ่งที่สร้างปรากฏการณ์ทางสังคมที่น่าสนใจ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดนราธิวาสหลายพื้นที่ยังคงเกิดเหตุร้ายบ่อยครั้ง ภาพที่คนภายนอกส่วนใหญ่ได้รับรู้หนีไม่พ้นภาพของความรุนแรง เสียงระเบิด รอยเลือด และความโศกเศร้า แต่บนผืนแผ่นดินเปื้อนเลือดแห่งนั้นยังคงมีสนามหญ้าของความฝันและความหวังร่วมกันของคนในพื้นที่ เมื่อใดก็ตามที่ทีมฟุตบอลนราธิวาส เอฟซี ลงแข่งขัน ผู้คนมากมายไม่ว่าจะมาจากอำเภอใดห่างไกลแค่ไหน ต่างหลั่งไหลเข้ามาร่วมเชียร์ ร่วมหัวเราะและมีความสุขร่วมกัน ราวกับว่าเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น เป็นเพียงฝันร้ายที่ผ่านพ้นไปแล้ว ร่วมออกเดินไปบนแผ่นดินศรัทธา ค้นหาความหมายที่คนเหล่านั้นได้ร่วมกันทำกับคนวงในวันนี้ครับ
คือจังหวะที่ผมกระชากลูกหลุดเดียวเลยครับ เดี๋ยวผมแต่ผมยิงออกนอกกรอบเองครับ
แฟนบอลจากนราธิวาสครับที่ตามไปถึงเชียงราย แล้วก็เพื่อนๆทุกคนมีสมาธิในเกมแล้วก็ช่วยกันเล่น
He has done it.
เกือบจะหมดเวลาเลยครับเขา จะยิงประตูเขายิงประตูจะเข้าแล้วแต่ว่าผมสามารถปัดได้ออกจากเส้นประตูพอดีครับ ก็ลูกนั้นที่ประทับใจที่สุด
ใจใน ทีมนราธิวาสมากเพราะว่าช่วยกันเล่นครับ พี่ๆในทีมนราธิวาสนี้ ส่วนมากจะ เป็นพี่น้องกันในจังหวัดไม่ใช่คนอื่นไกลครับ
วันนี้เป็นวันฝึกซ้อมของสโมสรฟุตบอลนราธิวาส เอฟซี นะครับเขาฝึกซ้อมกันเป็นประจำที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองนราธิวาสแห่งนี้ ในวันซ้อมสนามกีฬาแห่งนี้ ว่างเปล่า อัฒจันทร์ทุกด้านไม่มีผู้คนอยู่เลยแต่ถ้าเป็นในวันจริงนะครับที่นี่จะเกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ผู้คนมากมายจะหลั่งไหลมาที่นี่ล้นหลาม คนเหล่านั้นเดินทางมาที่นี่ในท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรง ที่ยังระอุอยู่ในพื้นที่ เรียกว่าเหตุการณ์ยังไม่ปกติ นั่นหมายความว่าผู้คนจำนวนมากที่มารวมกันอยู่ที่นี่ เขามีความหวังอะไรบางอย่างร่วมกันเขามีความสุขอะไรบางอย่างร่วมกันและมันมีสิ่งที่คนเหล่านั้นเห็นว่ามีความหมายเกิดขึ้นบนพื้นสนามหญ้าแห่งนี้
นราธิวาส เอฟซี จากแดนใต้คือความภาคภูมิใจของคนแดนทักษิณ สู้ศึกนัดใดก็ชนะเป็นอาจินของเขาดีจริงๆนักกีฬาเลือดปากใต้ เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยคิดย่อท้อกัดฟันแล้วลุยต่อสู้กันด้วยเชิงบอลบางทีมีแพ้เราก็ยอมเขาไปก่อนไว้นัดหน้าคอยถอนเอา3 แต้มคืนมา มาช่วยกันเชียร์เชียร์เชียร์นราธิวาส เอฟซี สู้ตายบางทีจะแพ้ก็ไม่เป็นไรเราให้สู้สุดใจเราจะเชียร์สุดแรงนราธิวาสสู้สู้สู้ ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไป แรงมีเท่าไรทุ่มไปหมดใจนราธิวาสไว้ลายนักรบแดนสตอ มาช่วยกันเชียร์เชียร์เชียร์นราธิวาส เอฟซี สู้ตายบางทีจะแพ้ก็ไม่เป็นไรขอให้สู้สุดใจเราจะเชียร์สุดแรงนราธิวาสสู้สู้ สู้ ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไป แรงมีเท่าไรทุ่มไปหมดใจนราธิวาสไว้ลายนักรบแดนสตอ แรงมีเท่าไรทุ่มไปหมดใจนราธิวาสไว้ลายนักรบแดนสตอ
การขึ้นดิวิชั่น1นี่นั่นหมายความว่าเราต้องไปเจอกับทีมเก่งๆจากทุกหลายๆจังหวัดทั่วประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสาน ทั่วประเทศ ถ้ามีคนเขาบอกว่าทีมนราธิวาสเนี่ย เป็นเหมือนปลาใหญ่ แต่เป็นปลาใหญ่ในแม่น้ำบางนาราเท่านั้นแหละ เมื่อไหร่ที่ว่ายออกไปสู่มหาสมุทรหรือออกไปสู่การแข่งขันระดับ ประเทศที่ต้องเจอกับทีมเก่งๆจากทุกจังหวัดจากหลายๆจังหวัดที่คัดมาแล้ว นราธิวาสที่เคยเป็นปลาใหญ่ในแม่น้ำบางนาราก็จะกลายเป็นแค่ปลาตัวเล็กๆในมหาสมุทรที่มีคู่ต่อสู้เขี้ยวลากดินเท่านั้น ตรงนี้จะว่าไง
อันนั้นเป็นความเข้าใจของภายนอกนะเขาอาจจะมองอย่างนั้นแต่เราไม่ได้มองอย่างนั้น เราเป็นปลาตัวเล็กก็จริงแต่ว่าโครงสร้างของปลานี่มันแข็งแรง กระดูกปลานี่ไม่ต้องพูดถึง หมายถึงว่าจะอยู่ในแม่น้ำระดับไหนก็แล้วแต่ เราคิดว่าเราสามารถไปได้เพราะความสำคัญของการทีมบอลคือเด็ก ถ้ามุ่งมั่น ก็ชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง
หัวใจ
หัวใจ สองคือทีมงานถ้าเข้มแข็ง มีความเข้าใจและก็มองไปข้างหน้าในแง่ของการพัฒนาคือถ้ามัน รวมเป็นหนึ่งแล้วเนี่ยผมว่าแม่น้ำไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระยาหรือแม่น้ำมูลชีหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่า เราไปได้สบายนะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าได้ขึ้นไปดิวิชั่น1จริงๆมีทีมที่ต้องแข่งขัน จากทั่วทุกภูมิภาคเนี่ย การที่เราต้องมีการแข่งขันเย่าเยือน แน่นอนว่ามันจะมีคนจากอีกหลายจังหวัดเลยที่ต้องเดินทางมาเยือนสนามแห่งนี้ พื้นที่ที่เคยถูกมองว่าเป็นพื้นที่สีแดงตรงนี้คาดหวังอะไรไหม
คือผมจะบอกตรงๆอย่างนี้นะฮะคือจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเราก็ไม่มีจุดขายอะไรมากมายนะ แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่ท่านผู้ว่าได้วางไว้ก็คือ เอากีฬากับการศึกษา นำการพัฒนา ก็ ผมว่าฟุตบอล น่าถึงจุดนี้เนี่ยช่วยได้เยอะ นะ เป็นการเปิดเมืองเปิดจังหวัด นะฮะแล้วก็สร้างมิตรภาพ ผม กล้าการันตีว่า ถ้ามีคนไปถามทีมฟุตบอลที่เคยมาเยือนจังหวัดนราธิวาสจะไม่มีสักคนเลยบอกว่าน่ากลัว เพราะว่าเขาได้รับความดูแลความเอาใจใส่และก็การให้สิ่งดีๆความเป็นมิตรภาพของพี่น้องชาวจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือนอกสนามเนี่ยเขามีความสุข ผมกล้าการันตีว่าทุกคนที่มานราธิวาสเนี่ย จะไม่เป็นอย่างที่คิด อยากให้ คนต่างจังหวัดเขารู้ว่านราธิวาสเนี่ย ไม่ใช่ อย่างที่เห็นไม่ใช่อย่างที่คิด ก็พยายามประชาสัมพันธ์ไปยังจังหวัดต่างๆแม้กระทั่งทีมฟุตบอลที่มาจากต่างจังหวัดเข้ามาเล่นเนี่ยเราพยายามเปิดจังหวัดให้เขาเข้าใจว่าคนนราธิวาสเนี่ยเป็นคนที่ ดีขนาดไหน นะฮะคือเป็นส่วนสำคัญอันดับหนึ่งอันดับที่สองก็คือว่า ความสำเร็จของทีม นะฮะถ้าเราสามารถขึ้นไปดิวิชั่นหนึ่งได้ นะฮะนั่นก็หมายถึงว่าแรงเชียร์และก็ชื่อเสียงมันก็จะตามมาอีกระดับหนึ่งคิดว่า คงไม่ไกลเกินเอื้อมนะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องมุ่งมั่น เพิ่มไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะจากการวิเคราะห์แล้ว2นัดที่เหลือเนี่ย คือเราต้องชนะไว้ก่อนนะฮะเก็บ3แต้ม2ครั้งก็6แต้มซึ่งตรงนั้นจะการันตีเลยว่าเรา ได้1ใน3แน่นอน
ตอนนี้ประตูแห่งโอกาสเปิดรออยู่แล้ว มีบันไดอยู่2ขั้นคือการแข่งขัน2นัดที่เหลือ โอกาสที่รออยู่ข้างหน้ามันเป็นโอกาสของนักฟุตบอลเป็นโอกาสในเชิง เกมกีฬาฟุตบอลอย่างเดียวหรือว่าเป็นโอกาสอย่างอื่นด้วย
เป็นโอกาสของทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง พอเราขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยโอกาสทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแรงสนับสนุน ต่างๆจากภาครัฐภาคเอกชนจะเข้ามา ตรงนี้มันเป็นโอกาสที่ จะทำให้เด็ก มีความสุขแล้วก็เราสามารถที่จะไปพัฒนาในแง่ของการในของ เรื่องฟุตบอล ในส่วนของประชาชน นะฮะ จากเดิมที่เราเริ่มทำดิวิชั่น2เนี่ย คนก็ไม่มากมาดูประมาณสัก 2-3 พันคนตอนนั้นนะฮะ จนเราได้แชมป์ดิวิชั่น ประชาชนก็เริ่มให้ความสนใจขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะ รอบเพลย์ออฟที่ต้องการ1ใน3เนี่ยให้ความสนใจมาก นะฮะ และไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าขึ้นดิวิชั่น1นะ แรงจาก ชาวบ้านจากประชาชนจากแฟนคลับเนี่ยจะเข้ามาแค่ไหน ถ้านึกภาพวันที่เราขึ้นดิวิชั่น1แล้วเนี่ยผมว่าสนามเนี่ยคงจะแตกทุกนัดนะ ฮะแล้วก็ มันเป็นความสุข ของพี่น้องจริงๆเลย นะ เพราะว่ามันไม่มีความสุขอื่นแหละนอกจากฟุตบอลเนี่ยที่จะในพื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่สีแดงเนี่ยมันจะมีสีเขียวอยู่เฉพาะตรงนี้
ในพื้นที่ตรงนี้
Ewa boleh, ewa boleh teraju tiga. Ewa boleh, ewa boleh teraju tiga. Mula-mula terima kasih kocong belah. Mari pukul awak fan club nara kita. Ewa boleh.
รู้สึกมีความภาคภูมิใจครับที่ได้เชียร์ทีมชาวจังหวัดนราธิวาสด้วยกันนะครับโดยเฉพาะลูกหลานของชาวนราธิวาส
Awak nara rama-rama. Jangan lupa Pak Rua satu bola pula.
สำหรับแฟนคลับของผม สู้อยู่แล้ว
สู้แค่ไหน
เชียร์สู้ตายนะฮะสู้ตายเลยแล้วนะครับ ครับสำหรับกองเชียร์นะครับ แม้ว่าจะไปทีมเล่นกับทีมไหนจังหวัดไหนก็เชียร์ตลอด แม้ว่าแพ้ชนะก็ เหตุการณ์ก็เชียร์ตลอดนะครับ
เหตุการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่3จังหวัดภาคใต้รวมถึงนราธิวาสด้วย โดยเฉพาะในอำเภอรอบนอกที่มันยังเกิดเหตุรุนแรงขึ้น อยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน ตรงนี้มันไม่ได้ทำลาย โอกาสทำลายความหวังทำลายความ มุ่งมั่นหรือว่าทำลายความฝันของคนนราธิวาสที่มีเกี่ยวกับฟุตบอลไปเลยนะฮะ
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดมาประมาณ 5-6 ปีเนี่ย ชาวบ้านจะชินชา กับเหตุการณ์ที่เกิด คือ หมายความว่าถ้ามานั่งแต่ คิด มานั่งแต่เสียใจกับเหตุการณ์แล้วก็ให้ความสำคัญกับมันมาก คงไม่ทำอะไรแหละ แต่คนพื้นที่เนี่ย 5-6 ปีที่ผ่านมาก็พยายามอดทนอยู่แล้วก็สู้ กับชีวิต ตลอดนะฮะ คือ ผมว่าเหนือความกลัวนี่ถ้ามันเป็นความสุขผมว่านะชาวบ้านก็ต้องออกมาหาความสุขแน่นอนเพราะว่ามัวแต่นั่งรอแล้วก็อยู่กับความทุกข์มันไม่ได้อะไรถ้าไม่มีฟุตบอลเลยสถานการณ์ขนาดนี้ภาพออกไปขนาดนี้ผมว่า ชาวบ้านนี่เขาหดหู่ คืออยู่ด้วยความกลัวแล้วก็ ไม่มีความสุขเลย ก็ฟุตบอลนี่แหละที่ช่วย ปลดความทุกข์มาเป็นความสุขบ้าง
เวลาที่คนมาดูทีมนราธิวาสเล่นเนี่ย สิ่งที่เขาจะได้รับกลับไปแน่ๆนี่คืออะไร
แฟนบอลที่เป็นชาวจังหวัดนราธิวาส ก็คือที่เขาได้เห็น ก็เรื่องความมุ่งมั่น คือความภูมิใจที่เป็น นักฟุตบอลที่เป็นคนพื้นที่ ที่ออกมาเล่นได้สู้กับสโมสรใหญ่ๆได้ถึงขนาดนี้ ฮะเป็นความภูมิใจของพี่น้องเขา ผมว่ากองเชียร์นี่ก็เป็นผู้เล่นตัวที่ 12 13 เป็นเสียงเข้ามาในสนามแต่เหมือนกับว่าเป็นผู้เล่น เพิ่มพลังให้กับผู้เล่นได้ ในส่วนหนึ่งแล้วก็สามารถกดดันคู่ต่อสู้ได้ในส่วนหนึ่ง
เหมือนกับว่า สิ่งที่นักฟุตบอลทำในสนาม เป็นส่วนช่วยเติมเต็มความสุขให้กองเชียร์ แต่ในขณะเดียวกันกองเชียร์ ก็มีแรงส่งแรงในการกระตุ้นหรือว่ามีพลังต่อคนที่อยู่ในสนามเหมือนกัน
เป็นผู้เล่นที่มองไม่เห็นในสนาม แต่ว่ามันอยู่ในจิตใจของนักฟุตบอล
Hari ni ngaju tengok budak-budak. Pakak mari nak cia awak nara belakang.
กว่าจะก่อตั้งทีมได้มันก็สาหัสเหมือนกันนะฮะ กว่าจะพูดคุยกับพรรคพวกให้เข้าใจได้ว่ามาทำตรงนี้มันเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยฮะกว่าที่จะทำความเข้าใจกับทุกคนแล้วก็เดินไปด้วยกันเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าเนื่องจากว่าบางส่วน เป็นคนที่รักฟุตบอลอยู่แล้วประมาณ 3-4 คนนี่คืออยู่ในวงการแล้วก็มีทีมงานบางส่วน 2-3 คนที่ไม่รู้เรื่องบอลเลยเราก็พยายามนั่งคุยหารือกันนะฮะจน เข้าใจก็เลย มาถึงจุดที่ว่า ช่วยกันทำตรงนี้ นักฟุตบอล ทั้งทีมเลยนะประมาณ 35 คนมีอยู่ 2 คนที่เป็น เด็กต่างจังหวัดนะที่เราดึงมาช่วยนะนอกจาก เหลือจาก 2 คนก็ประมาณ 33 คนเป็นเด็กในพื้นที่ทั้งหมด นะส่วนหนึ่งก็มาจากนักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประมาณ 8 คนแล้วก็ส่วนที่เหลือก็มาจากอำเภอ 13 อำเภอกระจายกันเข้ามา เราต้องให้กำลังใจเด็กนะฮะถึงแม้ว่าทุกคนมาด้วยใจก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมันต้องใช้เงินใช้อะไรนะฮะ ในส่วนนี้เราก็ มีเงินเบี้ยเลี้ยงนะฮะเบี้ยเลี้ยงก็เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ200 กว่าบาทต่อคนนะฮะ แล้วก็เรามีสวัสดิการในส่วนของบ้านพัก แล้วก็การเตรียมอาหารในมื้อค่ำนะฮะคือหลังจากซ้อมบอลเสร็จก็ไปทานข้าวด้วยกันซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันเลยฮะฟุตบอลนี่คือวัดที่กำลังใจ ฮะถึงแม้ว่าคุณอยู่สโมสรใหญ่ๆมีเงินเดือนมากมีรายได้สูง แต่ถ้า ความสุขในการเล่นบอล แม้กระทั่งเป้าหมายที่คุณจะไปมันไม่มีคือคุณ ทำแค่อาชีพคุณเท่านั้น มันก็จะ ประสบความสำเร็จยากในแง่ของการเป็นทีมเวิร์ก มันกลับกันฮะ แต่ถ้าทีมไหนถึงแม้ว่าจะเล็ก จะมีรายได้น้อยจะมีเบี้ยเลี้ยงน้อยแต่ถ้าเด็กเนี่ยมีความสุขแล้วอยู่ด้วยรวมกันเป็นกลุ่มเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าการเป็นอยู่ของทีมที่เล็กกว่าเนี่ย กับความสำเร็จผมว่า อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปผมพูดทุกครั้งกับทีมงานว่า แชมป์ไม่ใช่ ความต้องการหลัก แชมป์หมายถึงความเป็นผลพลอยได้แต่สิ่งที่ต้องทำที่สุดคือทำยังไงจะให้คือทำทุกวันให้ดีที่สุด นะฮะ คือแต่ละวันนี้เราต้องพัฒนาแต่ละเกมเราต้องพัฒนาไปสู่อีกเกมหนึ่งแต่ละขั้นของดิวิชั่นก็ต้องไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งและถ้าเรามีโอกาสขึ้นไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งเราก็ต้องมีความหวังและก็มีเป้าหมายที่จะขึ้นไประดับไทยลีก แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งว่าเราต้องไปให้ได้ แต่อาศัย ทีมงานของเราอาศัยแรงเชียร์ของเราแล้วก็ส่วนราชการเข้ามาหนุนเนี่ยผมคิดว่าไทยลีกก็คงไม่ไกลฮะ
จะสังเกตได้เลยว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของฟุตบอลนราธิวาสเนี่ยคือ ดูที่นามสกุลก็จะรู้แล้วนะครับว่าเป็นท้องที่ล้วนๆแล้วก็พี่ป้าน้าอานะครับก็พี่ๆน้องๆก็จะมาชวนกัน
ครับ
คือเด็กพวกนี้นะผมเรียนตรงๆนะครับ เงินซื้อไม่ได้ เขาอยากเล่นจริงๆผมศรัทธาเขานะคือความศรัทธาไม่ใช่ว่าศรัทธาผู้ที่โตกว่าหรือใหญ่กว่าไม่ใช่แต่ผมศรัทธาด้วยความที่เขาใส่แล้วก็แต่เขายอมทำเพื่อจังหวัดโดยที่เขาไม่ได้อะไรเลย
ครับ
เขายอมทำตรงนี้ผมก็เลยต้อง คือแพ้
โค้ชศรัทธาในนักเตะ
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งผมไม่รู้เขาศรัทธาผมหรือเปล่าแต่ผมศรัทธาเขาแน่นอน23คนผมศรัทธาเขาหมด
ผมเทียบอย่างนี้นะฮะนราธิวาสเป็นทีมที่ลงทุนน้อยถ้าเทียบการทำบอลกับการทำธุรกิจนะ ลงทุนไม่กี่บาทแต่ว่าผลกำไรนี่มหาศาล
อะไรคือกำไร
กำไรก็คือ แฟนบอล ที่ให้กำลังใจอย่างล้นหลาม นะฮะแล้วก็ผลงาน ที่ไต่เต้าขึ้นมาเป็นแชมป์ภาคแล้วก็ สามารถ ฝ่าอุปสรรค ขึ้นมาได้แล้วก็ตอนนี้เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเราจะขึ้นไปสู่ดิวิชั่น 1งบประมาณที่เราทำนี่พูดตรงๆเลยนะฮะว่าจากเริ่ม ดิวิชั่น 2 ขึ้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราใช้จ่ายประมาณ2ล้านบาทแต่ถ้าถามว่า2ล้านบาทกับผลที่ได้ตอนนี้มันคุ้มเกินคุ้มฮะ ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ของจังหวัดก็ดี นะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงานของนักฟุตบอลก็ดีตรงนี้มันเกินตัวเลขที่เราจะบอกแต่ว่าเราก็เคยได้อ่านแล้วก็ได้ยินบ้างจากที่เขาประเมินทีมนะว่านราธิวาสเนี่ย ถ้า ตีเป็นตัวเลขออกมาเนี่ยหมายถึงว่าทีมสโมสรใดก็แล้วแต่ที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยกว่าจะสำเร็จเทียบกับจังหวัดนราธิวาสต้องใช้เงินประมาณ30ล้านบาทถึงจะได้ถึงขนาดนี้
รายรับสูงสุดที่ได้จากการขายตั๋วนี่สูงสุดเท่าไหร่แล้วคนดูสูงสุดเท่าไหร่
เป็นแมตช์ที่เราเจอกับทีมราชประชา ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง 11 วันนั้นคนดูประมาณหมื่นกว่านะประมาณ 15,000 ที่สนามแห่งนี้เราขายตั๋วได้ประมาณ
ที่สนามนี้นะฮะ
190,000 จากตั๋ว30 บาทนะฮะ
ของที่ระลึกสโมสรเนี่ยมีอะไรบ้าง
ของที่ระลึกตอนนี้เราก็เปิด ช็อปนะอยู่กลางใจเมืองนะฮะก็มีพวกเสื้อผ้ามีพวกลูกบอลมีผ้าพันคอ มีนาฬิกาตอนนี้เราพยายามทำทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับ ที่ ดึงสินค้าที่เป็นบอลเข้ามา ให้เป็นสินค้าที่สามารถขายออกไปได้เพื่อหารายได้ออก ส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งจากการเปิดร้านตั้งแต่ ประมาณสัก2 เดือนนะฮะตอนนี้ยอดขายก็ดีมากนะฮะเสื้อผ้าที่สั่งมาเกือบทุกล็อตเนี่ย ใช้เวลาไม่นานก็ขายหมดนะ ฮะการชี้ว่าใจคนเนี่ยเริ่มเทเข้ามาแล้วหมายถึงว่า มันไม่ใช่แฟนบอลธรรมดาแล้วมันจะเริ่มเป็นแฟนคลับแล้วซึ่งมันเป็นพลังนะฮะผมว่ายิ่งเราขายได้มากเท่าไหร่นั่นหมายถึงว่าเราประสบความสำเร็จมาก นะนอกจากความสำเร็จในการเป็นแชมป์ก็ดีนอกจากความสำเร็จในการ ขึ้นไปเล่นในดิวิชั่น 1ก็ดี ก็ไม่เท่ากับ ชัยชนะที่เราได้จากแฟนบอล
ในสนามพื้นที่ที่เราเห็นเหมือนแบบเป็นเวทีสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีหญ้าเขียวๆอยู่บนพื้นเวที การแข่งขันที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าของคนดูคนจำนวนมากมาจากหลายอำเภอรอบนอกซึ่งเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นบ่อยครั้ง การแข่งขันในสนามข้างหน้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่มีกติกาชัดเจน มีการต่อสู้ที่จบลงเมื่อเสียงนกหวีดยาวเป่าดังขึ้น ตรงนี้มันจะสะท้อนอะไรกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่สีแดงซึ่งใช้การต่อสู้นอกระบบทำทุกวิถีทาง ทำแบบไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีน้ำใจนักกีฬาตรงนี้มันสอนอะไรบ้างไหม
การสร้างฟุตบอลแม้กระทั่งการ สร้างสถานการณ์ให้มันสงบสุขได้เนี่ยมันไม่แตกต่างกัน หมายถึงว่า ผมยกตัวอย่างกรณีฟุตบอลเพื่อเปรียบเทียบให้เห็น เหตุการณ์ฮะ คือผมเป็นผู้จัดการทีมผมก็มีหน้าที่ทำงานของผมให้ดีที่สุด สตาฟ กรรมการบริหาร โค้ชนักฟุตบอลเขาก็ทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดแต่ว่าจุดมุ่งหมายก็คือความสำเร็จของการทำบอร์ด ผมก็มองเช่นเดียวกันนะฮะ คงจะไปวิจารณ์หรือว่าอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ไม่ได้แต่ว่าเราจะเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าคุณมีความตั้งใจมีความบริสุทธิ์ใจในการทำเนี่ยผมว่า มันก็ไม่ได้ยากหมายถึงว่าถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอย่างที่เราปฏิบัติกับทีมฟุตบอลเนี่ยผมว่าสถานการณ์มันคงจะดี ขึ้นเยอะนะผมว่านะ
เชื่อในพระเจ้า
เชื่อครับ เป็นสิ่งที่ต้องเชื่อที่สุดนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้า ลิขิตเอาไว้แล้วหรือเปล่า ถ้าลิขิตเอาไว้แล้วทำไมเราต้องพยายามมุ่งมั่น ทำไมเราต้องต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้รับผลการต่อสู้ที่ดีที่เราคาดหวังออกมา ถ้าเชื่อในพระเจ้าทำไมเรายังต้องทุ่มเทขนาดนั้น
คือคำว่าลิขิตนะฮะต้องเข้าใจให้มันกว้างนิดหนึ่งลิขิตไม่ใช่ว่า เราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องรอการ control ว่าให้ไปข้างหน้าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นไม่ใช่ลิขิตในความหมายของอิสลามนะ ลิขิตหมายถึงว่า ผลของการกระทำ คำว่าลิขิตของพระเจ้าหมายถึงว่าการกระทำใดๆก็แล้วแต่ ถ้ามีความมุ่งมั่นมีความพยายาม หรือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายถ้าคุณพยายามไปในสิ่งที่ดีคุณก็จะได้สิ่งที่ดีถ้าคุณพยายามจะไปสิ่งที่ เลวคุณก็จะได้สิ่งที่เลวนั่นคือลิขิตของพระเจ้า
เรื่องราวของทีมนราธิวาส เอฟซี ไม่ได้มีความหมายแต่เฉพาะกับนักกีฬา 11 คนที่ต่อสู้อยู่ในสนามฟุตบอลเท่านั้น แต่มันยังมีความหมายต่อผู้คนอีกมากมายที่เดินเข้ามาร่วมแบ่งปันความรู้สึกกัน มีความหวัง มีความสุข และมีศรัทธา ชัยชนะหรือว่าความพ่ายแพ้ไม่ได้เป็นบทพิสูจน์ของเกมศักดิ์ศรีบนแผ่นดินศรัทธา แต่สิ่งที่พวกเขาทุกคนร่วมกันทำ ในสถานการณ์เช่นนี้ มีความหมายมากกว่านั้น คนธรรมดาธรรมดาคนตัวเล็กๆคนกลุ่มเล็กๆสามารถที่จะร่วมกันลงมือทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ พื้นที่ส่วนไหนบนแผ่นดินไทย จากสิ่งที่พวกเขาทำให้เราได้เห็น ว่าการต่อสู้ที่มีเกียรติการต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีการต่อสู้อย่างมีน้ำใจนักกีฬาและเป็นการต่อสู้ในสนามที่มีกติกาชัดเจนเป็นอย่างไร